สองคนต้องไปหาเงินในเมืองและนี่ฝนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สำหรับผมนะซินดี้ยอมทิ้งลูกจนเสี่ยงตายนี่เป็นอาทิตย์ที่มีโอกาสตายสูงมากๆเลยเหรอคือถ้าคุณผู้ชมมีลูกหรือว่ามีคนที่รักแล้วยังอยู่ในความอดทนกันก็จะเห็นเลยว่าความอดทนกับน้ำตาเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับผมยอมรับเลยว่าคนที่มีลูกจะเข้าใจประเด็นนี้ได้ดี
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Pha Ant นะครับวันนี้จะมารีวิว รังมดหนามกระทิงขนทองนะครับ ในภาพก็คือ มันสร้างรังใหม่แล้วนะครับ ก็ผมใส่กระถางต้นไม้เข้าไปด้วยนะเพื่อให้มดมันทำรังนะครับ เมื่อกี้มันมีมดออกมาเดินดูนะครับ แต่
พล็อตเรื่องจู่ๆมาที่ผมว่ามันไม่ได้ชวนคิดนะครับแต่ว่ามันดูใส่อารมณ์ที่ใจแปลกๆเลยก็คือ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว มันออกไปแล้ว อันนี้ก็คือเขากำลังสร้างรังอยู่นะครับ เขาก็จะเอาพวกเศษดินเศษกิ่งไม้อะไรพวกนี้นะครับไปโปะโปะโปะ
ฉากที่พยายามจะให้ซอมบี้กินคนจนเกือบตายหลังจากที่ลงมือจะแต่งเป็นสายลับของอาณาจักรเทพเรื่องมีบางอย่าง
แล้วก็เชื่อมติด ด้วยใยของหนอนนะครับเห็นไหมครับ
แต่ว่าการที่เรื่อง ตายอย่างสดใสทั้งที่ภารกิจก็ยังไม่สำเร็จการที่มีคนเยอะๆแล้วมีโอกาสรอดมากกว่าแลกกับการที่แค่โดนกินแล้วก็กินตัวเขาเฉยๆมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อย make sense กับผมสักเท่าไหร่
หนอนนั่นนะครับ แล้วก็ซากเลดรันที่ผมทิ้งไว้ให้เขาก็ยัง เขาก็ยังงือไม่เอาออกนะครับกินกัน เห็นไหมครับ สร้างใย
นะแล้วก็ยังมีพล็อตที่ชวนแปลกใจที่สุดก็คือ
หนอนที่จะสามารถพ่นใยได้ก็จะเป็นหนอนที่ใกล้เข้าดักแด้แล้วนะครับถึงจะพ่นใยได้
ที่ผมไม่ค่อยถนัดก็คือฉากจบของราชินีซอมบี้นะครับที่เราเจอตั้งแต่แรกเข้าเลยนะครับย้ำว่าเข้าไปปุ๊บก็เจอเลยนะครับประเด็นก็คือพยายามให้บทบาททีมตั้งแต่แรกครับว่าจะเอาตัวราชินีแล้วเดี๋ยวถ้าทำได้ก็มารับงานไปสิซึ่งมันจะจบได้ตั้งแต่ต้นเลยโดยที่ไม่ต้องมามีแบบนี้นะครับอันนี้ผมดูแล้วก็เอองงว่ะหรือว่าผมดูแล้วมันสับสนอะไรไปหรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละครับบทเรื่องนี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่องที่ชวนให้คิดแล้วไม่ค่อยสมเหตุสมผลอยู่บ้างนั่นเอง
ถ้าไม่ได้เข้าดักแด้ก็จะพ่นใยถ้าถ้าไม่ได้แบบใกล้เข้าดักแด้ก็จะพ่นใยไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือผมเพิ่งผมถ่ายในวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ อาจจะลงคลิปวันอังคารหรือวันพุธนะครับ อ่าแล้วก็ เวลาเขาจะสร้างใยนะครับ เขาก็จะคาบหนอนนะ
เอาล่ะและสิ่งสุดท้ายที่จะบ่นให้ฟังก็คือเสือซอมบี้ครับผมดูครั้งแรกแล้วโคตรเท่เลยครับแต่พอถามว่าดูจบก็คืออะไรวะเสือซอมบี้อะไรวะ
มดงานก็จะคาบหนอนแล้วก็หนอนก็จะพ่นใยเชื่อมเชื่อมเชื่อมไปนะครับ เขาก็จะสร้างใยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าบ้านจะเสร็จ อันนี้ก็คือตอนแรกอะ่ะเขาเขากัดใยตรงส่วนที่เขาจะสร้างออกใช่ไหมครับแล้วเขาก็
คือถ้าไม่เอาเรื่องหน้าแม่ปลานะครับไอ้ตัวนี้ที่เห็นชัดๆก็คือ ความที่เนียบของซอมบี้แค่นั้นเลย
พ่นใย
มีแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเขาน่าจะมีเพิ่มมีความสนุกที่บางอย่างเข้ามาเพราะฉะนั้นทำให้เสือซอมบี้ที่แสดงเรื่องนี้น่าสนใจมากกว่าเดิม
สร้างเชื่อมเข้าไป เดี๋ยวเราจะมีคลิป ตอนที่เขายังไม่ได้สร้างให้ดูนะครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ
แต่ถ้าว่ายังไงก็ตามนะครับข้อดีของหนังเรื่องนี้แม้ว่าผมจะติดเรื่องของความสมเหตุสมผลของตัวละครต่างๆ
มดหนามกระทิงขนทองก็เป็นมดที่สีสวยน่ารัก เลี้ยงง่ายนะครับ
แต่ว่าฉากฆ่าที่ฉากมันก็ออกมาได้ดีมากนะครับ
แถมไม่มีเหล็กในด้วย ถ้าเป็นเซแล้วก็เป็น semi
ผมชอบที่จะใส่เข้ามาให้ได้หัวเราะ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ตัวเอกของที่หน้าตาครับขึ้นมา
สำหรับใครที่อยากเลี้ยง semi ใหม่ๆก็แนะนำมดหนามกระทิงขนทองเลยนะครับ
ภาพเพลงมีแฮกประตูเซฟหรือว่าเรื่องที่ลืมหักหลังที่บอกไปนะครับก็เท่โคตรเจ๋งเลยครับตัวละครเหล่านี้มันสร้างความขลังให้กับเราได้นะครับซึ่งผมถือว่าได้เยอะทีเดียวนะส่วนที่สองก็คืองานคอมพิวเตอร์กราฟิกที่ทำออกมาได้เนียนตานะครับ
ข้างใน นั้นเห็นนางพญาไหมครับแล้วก็มีไข่อ่อนมีหนอนด้วยนะครับ มีไข่แล้วก็มีหนอนตัวเล็กๆนะครับ นางพญาก็จะอกใหญ่ๆแล้วก็นางพญาผมมันเหลือชิ้นส่วนปีกนิดนึงนะครับ
มีความอลังการอยู่ในตา มีวิธีการเล่าเรื่องในตอนแรกที่เจ๋งดี คือเขาจะให้ภาพเหตุการณ์นั้นวิ่งไป
อันนี้ก็คือเขาสร้างใยติดกับก้อนหินนะครับตรงนั้นก็จะเป็นก้อนหินนะ
ในขณะเดียวกันก็เปิดเพลงประกอบนะครับแต่ว่าภาพที่เล่าออกมานั้นก็ทำให้เราเข้าใจตัวพระเอกได้เลยครับว่าพวกเขาผ่านสถานการณ์อะไรกันมาบ้างซึ่งวิธีการเล่าแบบนี้การ
นั่นนะครับเห็นหนอนตัวเล็กๆไหม แล้วก็นางพญาด้วย <coughs>
ข้อความแทรกเข้ามา มีเพลงเท่ๆกับภาพสวยๆหรือว่าจะเป็นฉากจบที่แซงซอมบี้ขึ้นมาปิดฉากเรื่องราวทั้งหมดผมว่าโคตรเฟี้ยวเลยครับ
เห็นไหมครับ ภายในรังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในธรรมชาติเขาก็อยู่กันแบบนี้แหละครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะแล้วก็ขึ้นภาพให้ดูแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูก็
เอาละและมาถึงท้ายสรุปนะครับผมก็ต้องฝากผู้ชมเสนอเอาไว้ด้วยครับถ้าอยากใช้ ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์พีซีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอปรินเตอร์และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเป็นต้นไปนะครับ
ไปดูได้นะครับ ชื่อช่องมดหนามกระทิงขนทองนะครับ ด้วยชื่อคลิป แล้วก็ใครที่ไม่เคยเข้ามาดูช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ค้าจาก Android Market และ P S สามารถใช้โค้ด พี เอ็ม
กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
ห้าเพื่อเป็นส่วนลดอีกด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ
ก็ฝากเอาไว้นะนึกถึง ไอ ทีนึกถึง Android
เห็นไหมครับเขาก็จะเอาดิน
ยังไงก็ต้องตอบโจทย์เลยทีเดียวครับและออฟครับนั่นถนอมสายตาในการที่เรา
เอาใย เอาเศษกิ่งไม้พวกนี้นะครับ ไปสร้างนะครับ
นี่คุณสมบัติของแสงสีฟ้าที่ทำให้หลับสบาย
เห็นไหม
อีกทั้งก็ครั้งที่ทำหน้าที่
อันนี้คือผมให้ดูข้างล่างนะว่าผมหล่อน้ำเอาไว้
เราไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจสามารถ
ปกติเราก็จะปิดด้วยเทปสีเขียวนะครับ อันนี้ก็คือเราดูเขาสร้างรังนะครับ
ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะ
<coughs> แล้วเขาก็จะสร้างรังกันแบบนี้นะครับ
Army of the Dead นั้นเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ที่เอาซอมบี้กับปีศาจในเชิงของวิวัฒนาการ
เห็นไหม พรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนเขาก็สร้างเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะสร้างไปเรื่อยๆนะครับ
โดยเฉพาะการมีลักษณะปีศาจร้ายที่รวมกันเป็นฝูง
แต่ส่วนใหญ่เขาจะสร้างตรงที่มันมีสกอตเทปปิดนะครับ เพราะว่ามันมืด
อันนี้ก็ตามดูแล้วสถาน
อ่า อันนี้ก็คือ
และทำให้พระเอกและพวกไม่ต้อง
รังเก่านะครับ ก่อนที่เขาจะสร้างนะ
จัดการ
ก่อนที่เขาจะสร้างรังเหมือนคลิปเมื่อกี้
ทั้งที่
อันนี้คือคลิปเก่าอันนี้คือคลิปเก่านะครับ
กลัว อาวุธ
อันนี้คือคลิปใหม่
บางครั้งอาจจะ team up ในหลายๆฉาก
อันนี้คือตอนผมใส่กระถางต้นไม้ไปให้นะครับ
สู้เลยมากกว่าที่จะเป็นการเน้นความสยองขวัญ
เห็นไหม ประมาณสองวันที่แล้วนะครับ เห็นรังเขาไหม
การ์ตูนจากสถานการณ์
ตอนนั้นเขายังไม่สร้างนะครับ
ที่กลัวผีกลัวฉาก
แล้วก็ตรงขอบผมจะทาแป้งผสมแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
ก็จะต้องมีซีนที่ต้องลุ้นมีซีนตกใจ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าอาจจะ
อันนี้ผม
เหมือนกันแต่ว่าจะเป็น
ดูไซส์กระถางต้นไม้นะครับว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่า
ทำให้เราหัวร้อนแทน
ประมาณนี้นะครับ
ทั้งนี้โดยรวมแล้ว Army of the Dead ก็ยังอิงได้สนุกเหมือนเดิมนะครับ
โอเค สุดยอด
ความภาคสอง
คือตอน นี้ก็คือ น้องเขาไปกินน้ำหวานนะครับ แล้วเราก็แล้วผมก็คอยสังเกตนะครับว่า น้องเขาจะกลับบ้านยังไง ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะขึ้นแบบ ไต่ขึ้นไปบนหินนะครับ แต่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราก็ดูกันไปเลยนะครับ ดูในคลิปไปเลยนะ คือตอนแรกน้องเขาก็จะไต่กิ่งไม้เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ อันนั้นก็คือรังเก่านะครับ ไม่ใช่รังเก่าหรอก เขาเรียกว่าแบบ รังก่อนที่เขาจะมาสร้างรังเหมือนในคลิปแรกนะครับ ตรงคลิปแรกที่ผมพูดไป อ่า เห็นไหมครับ ผมคือคือเขาไต่กิ่งไม้ขึ้นมาแล้วเขาก็ขึ้นหินไปนะครับ อันนี้คือก็จะตะเกียกตะกายขึ้นนะครับ เพราะว่าขึ้นไม่ได้ แล้วก็ขึ้นไปแล้วนะครับ อ่า เห็นไหม นั่น แล้วพอเขาเข้าไปก็จะเหมือนมีเพื่อนเขามารอต้อนรับด้วยนะครับ เพื่อนเขาจะหนวดแตะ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  โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ก็อย่าลืมไปกดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็